กราบสวัสดีครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้โกสนสวยๆโกสนเข้าใหม่ครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับวันนี้มีแต่ต้นสูงๆต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผมนะสีสวยมากครับผมอ่ะนี่ครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมต้นนี้มีชื่อว่า
สมฤดี
สมฤดีครับผมนะไม้ฟอร์มสูงไม้ฟอร์มใหญ่ครับผมนี่เกินสี่สิบเซนแล้วนะอ้าวจัดไปครับผมนะปกติต้องลงกระถางแปดนิ้วฮะแต่เราให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับสมฤดีฮะนะไม้สวยๆครับผมนะใครสนใจโกสนต้นไหนต้นไหนนะครับผมนะก็เอาไปได้เลยต้นนี้ครับนะใบใหญ่ๆแบบนี้ฮะยอดขุนพลครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ยอดขุนพลครับผมนะอ้าวตามด้วยต้นนี้ครับนะเศรษฐีหาดใหญ่ฮะฟอร์มสูงฟอร์มใหญ่แบบนี้มากกว่าห้าสิบเซนกันเลยทีเดียวครับผมนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับใครรับก็เอาไปได้เลยนะฮะกับเศรษฐีหาดใหญ่ครับผมแล้วต้นนี้ครับแหมสีสวยมากเลยทีเดียวครับ
ความยินดี
ความยินดีฮะนะนี่มีความยินดีครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยความยินดีครับผมนะอ้าวต้นต่อมาครับ
เพชรอำนาจ
เพชรอำนาจนะฮะนะฟอร์มสูงๆมากกว่าสี่สิบเซนนะนะจากปากกระถางเอาจัดไปครับเพชรอำนาจครับนะนี่มีแต่ไม้ฟอร์มสูงกันเลยนี่เอาตามด้วยต้นนี้ครับ
อุดมสุข
อุดมสุขนะครับผมนะสูงมากเลยนะอุดมสุขต้นนี้นะฮะอ่ะจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ
พรหมลิขิต
แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะพรหมลิขิตครับโอ้โหต้นนี้ประมาณเจ็ดสิบเซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวฮะสูงมากพี่น้องครับผมนะแล้วก็มีกิ่งสาขาแล้วด้วยครับอ้าวพรหมลิขิตครับผมเบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมนะต้นนี้ตวงทองฮะตวงทองฮะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ครับไม่มีจำนวนนะฮะตวงทองตามด้วยต้นต่อมาครับ
อนันตชิน
อนันตชินฮะต้นนี้ฮะนะสูงสูงแบบนี้ฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอนันตชินครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับ
เหมราช
เขมราชครับผมนะเขมราชต้นนี้สวยๆแบบนี้เอาไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในกระถางแปดนิ้วครับผม
ปิ่นอนงค์
นี่
ปิ่นอนงค์
ต้นนี้ปินอนงฮะนะปินอนงครับผมนะอ่ะใครรับก็เอาไปฮะนะสวยๆครับผมนะปินอนงครับ
ประกาศิต
ส่วนต้นนี้ปากกาสิทธิ์ครับผมนะปากกาสิทธิ์ฮะไม้ฟอร์มสวยๆต้นนี้ครับนะปากกาสิทธิ์ฮะ
เปี่ยมสุขจ้า
แล้วต้นนี้ครับนะไม้จะเป็นสีดำแดงพี่น้องเปี่ยมสุขครับผมเปี่ยมสุขสีดำแดงฮะนะอ่ะจัดไปครับ
อ่ะตอนนี้มหาทรัพย์มีกิ่ง
มหาทรัพย์ครับผมนะนี่มีกิ่งก้านนะด้วยฮะนะประมาณสามช่อเลยเดียว มหาทรัพย์พี่น้องครับนะต้นใหญ่นี่สวยมากเลยทีเดียวครับผมนะมหาทรัพย์ครับ
อมรินทร์
ฮะ
อมรินทร์
อมรินทร์ครับผมนะนี่อ่ะอมรินทร์ต้นนี้ครับผมนะเบอร์โทรอีกทีฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับ
ปิ่นเพชร
ต้นนี้ปิ่นเพชรฮะปิ่นเพชรครับผมนะมีปิ่นแก้วปิ่นเพชรนะอ่ะต้นนี้ครับปิ่นเพชรฮะนะสูงสูงเลยทีเดียวครับ
ไม่ออกดูชื่อ มองไม่เห็น
ต้นนี้ฮะ
ใช้สีน้ำเงินเขียน
ชื่ออะไรนะ แสนสุขนะ
แสนสุข
แสนสุขครับผมต้นนี้นะสีสวยเลยทีเดียวครับสมชื่อเลยทีเดียวแสนสุขครับผมนะอ่ะจัดไปครับ
เจ้าชายนุกูล
เจ้าชายนุกุลครับผมต้นนี้เจ้าชายฮะ
นุกูล นุกูล
นุกูลอ่าเจ้าชายนุกูลนะมีสองช่อเอาไปเลย
เศรษฐีบ้านดอน
แล้วนี่ฮะไม้เด็ดฮะเศรษฐีบ้านดอนนะนะนี่เป็นไม้แพงมีหลายช่อด้วยนะต้นนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
นู่ช่อเยอะเลย <laughs> เอาจัดไปครับผมแล้วให้สูงๆอีกต้นต้นนี้
ท่าวาสุกี
ท่าวาสุกีครับผมนะฟอร์มสูงเลยทีเดียวท่าวาสุกีครับ
อ่ะมีลูกไม้มาด้วย
มีลูกไม้ติดมาให้หนึ่งกระถางครับสวยๆแบบนี้ฮะลูกไม้ครับผมนะตามด้วยต้นต่อมาครับ
สุขสีแก้ว
สุขสีแก้วครับผมนะนี่สุขสีแก้วครับสวยๆแบบนี้ครับนะใครสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ตามนั้นเลยทีเดียวครับแล้วต้นนี้ครับผมนะมั่งมีทรัพย์แหมใครดูมาถึงนี้ก็โชคดีแล้วครับมีมั่งมีทรัพย์นะเป็นต้นสุดท้ายสำหรับไลฟ์นี้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ท้าย